เขาปรับปรุงอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดแผนแม่บทฉบับนี้ได้นะคะใน คิว อาร์ Code นะคะ ก็ขอเล่าย่อให้ฟังก่อนนะคะว่าแผนแม่บทกิจการเนี้ยจะต้องถูกปรับปรุง แล้วเพิ่งประกาศใช้ก็เป็นเพราะว่าณวันแรกเนี่ยที่แผนแม่บททำมาเนี่ยเมื่อปี หกสาม นะคะ เป็น เป็นแผนแม่บทที่ประกาศในยุคของกสทช.ชุดเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีกสทช.ชุดใหม่เนี่ยท่านเข้ามาตอน ตอนที่แผนเนี่ยอยู่กลางทางแล้ว ก็เลยต้องปรับปรุงนะคะ ให้มันสอดคล้องกับการทำงานของนโยบายของท่านธนพันธ์เองนะคะ
นี่มันขึ้นหน้าตรงนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า เขาปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ แผนแม่บทฉบับนี้นะคะ มีสี่เรื่อง สี่ด้าน สี่ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะคะ วิทยุเนี่ยอยู่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะคะ ยุทธศาสตร์ที่สองเนี่ยเป็นโทรทัศน์นะคะ ยุทธศาสตร์ที่สามเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ส่วนยุทธศาสตร์ที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการผลักดันนะคะ อุตสาหกรรมให้สู่ความเป็นดิจิทัลนะคะ เรามาดูรายละเอียดนะคะ เฉพาะยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับการปรับตัวในกิจการของท่านนะคะ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะคะ มีสี่เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเน้นนะคะว่าจะต้องใช้ทรัพยากรคลื่นความถี่เนี่ยในกิจการวิทยุกระจายเสียงอย่างมีประสิทธิภาพทั่วถึงและเป็นธรรมนะคะ
มีลูกเล็กเหรอ หลาน
วัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยเขาบอกชัดตั้งแต่ชื่อวัตถุประสงค์เลยนะคะว่า
เนี่ยเดี๋ยวจะให้หลาน
จะยกระดับวิทยุกระจายเสียงในระบบแอนะล็อกนะคะ
ลูกคนเสียเหรอ
ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะ
ไม่ใช่ หลานข้างบ้าน ลูกคนเสียอยู่ฮ่องกง
วัตถุประสงค์ที่สามเพิ่มทางเลือกนะคะ
หืม อยู่ฮ่องกง
วิทยุดิจิทัลเนี่ยและอินเทอร์เน็ตเรดิโอเนี่ยก็อยู่ในวัตถุประสงค์ที่สามนี้นะคะ วัตถุประสงค์ที่สี่นะคะส่งเสริมอุตสาหกรรม
ทำร้อยวัน ปีหน้า
ไม่
เดือนมกราวันที่เจ็ด
ณวันนี้โครงการที่จับต้องได้ที่สุดนะคะก็คือเรตติ้งวิทยุ
ทำที่วัดปัญญาง
ไปวัดบ้านยางไปที่อยู่บ้านยาง
นะคะซึ่งจะเป็นเรตติ้งแบบทั่วประเทศนะคะ
บ้านอยู่นู่น
ที่กสทชเนี่ย
บ้านเกิดอยู่วัดปัญญาง
เออ
จะทำให้ท่านได้นำไปใช้ประกอบกิจการกันนะคะ
ทำไมไม่จองบ้านมั่นคงบ้านยางวะ
เรามาดูชื่อ
หืม
แล้วทำไมไม่ไปจองบ้านมั่นคงบ้านยางวะ
ยุทธศาสตร์นะคะ ท่านณัฐพันธ์เนี่ยเขาบอกว่า
ทำไมนะ
เขาจะพัฒนากิจการกระจายเสียงของประเทศไทยให้เข้า
บ้านมั่นคงบ้านยางอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
สู่มาตรฐานสากลนะคะ
ลูกซื้อบ้านที่นี่แล้วไง
คอนเซปต์ของมาตรฐานสากลเนี่ยก็คือ
หลานลูกสาว
คลื่นไม่รบกวนกัน อันนี้เป็นเรื่องแรกก่อนนะคะ คลื่นต้องไม่รบกวนกันอย่างเงี้ยเรียกว่าได้มาตรฐานสากลนะคะ แต่ปัญหาอุป